และทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลค่ะได้เชิญพวงมาลาพระราชทานไปวางหน้าหีบศพพลทหารอนุวัฒน์เหมราซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่นะคะที่เสียชีวิตค่ะจากเหตุคนร้ายได้ลอบวางระเบิดในพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส เมื่อวานนี้นะคะที่มัสยิดบ้านท่ามาลัยหมู่ที่ 6 ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายศักรากปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางหน้าหีบศพของพลทหารอนุวัฒน์เหมรา
ต่อมาเวลา 11 นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลร่วมพิธีเชิญดินพระราชทานวางบนหลุมฝังศพของพลทหารอนุวัฒน์เหมราที่กูโบบ้านตะโละใสหมู่ 4 ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลและหลังจากเสร็จพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นตัวแทนมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบครั้งนี้และมีนายธีรวิทย์เทียนคโรธผู้อำนวยการส่งกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาเพื่อความมั่นคงได้มอบเงินช่วยเหลือในนามพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกทั้งหัวหน้าศูนย์เยียวยาจังหวัดนราธิวาสได้เป็นตัวแทนมอบข้าวสารในนามผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส
ซึ่งเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2567 พลทหารอนุวัฒน์เหมราขณะปฏิบัติหน้าที่ที่บริเวณหน้าบ้านพักในอำเภอตากใบอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสได้เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดทำให้ได้รับบาดเจ็บและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2567 และได้เสียชีวิตเมื่อเวลาประมาณ 15 นาฬิกาโดยพลทหารอนุวัฒน์เหมราอายุ 22 ปีสังกัดกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 2 กองพลนาวิกโยธินปฏิบัติราชการสนามหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือและมีภูมิลำเนาอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 288 หมู่ที่ 6 ตำบลปากน้ำ อำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะ